เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้องมังคุด
ต้นลองกองค่ะ
สวัสดีค่ะ แหม่มจ๋าขายที่ดินทำเลดีนครนายกนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ปราจีนบุรีกันอีกแล้วค่ะ ทุเรียนในสวนนะคะ ก็มีทั้งหมด สามสิบ กว่าต้นเลยนะคะ
ซื้อที่สวนที่ให้ผลผลิตแล้ว ดีกว่าซื้อที่มาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาเรียกว่าซื้อเวลาค่ะ สวนของเราติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างประมาณ แปดสิบ เมตรเลยนะคะ เนื้อที่ สาม ไร่ค่ะ ในที่มีทุเรียน มังคุด มะยงชิด มะไฟ มะปรางโบราณ ลองกอง มะม่วง และอื่นๆอีกนะคะ
เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ลองกอง เวลาเขาออกเขาก็จะออกข้างๆกิ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยเยอะเลย ออกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยเยอะมากเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เต็มกิ่งเลย ลูกค้าดูนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
สวนของเราเป็นสวนผสมนะคะ และให้ผลผลิตเกือบหมดทุกต้นแล้วค่ะ
บ้านค่อนข้างสร้างมาหลายสิบปี น่าจะประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งเก่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ รีโนเวทหรือทุบใหม่ไปเลยนะคะ เนี่ยยังคงความกลิ่นอายความโบราณนะคะ คือแหม่มว่ามันก็น่ารักดีนะคะ เราแค่ปรับเปลี่ยนโครงสร้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคแล้วค่ะ
แยกไฟแดงนี้ที่จะขึ้นเขาใหญ่ค่ะ ห่างบ้านหนึ่งโลเองนะคะ
ค่ะ หลังจากเลี้ยวมาจากถนนนะคะ เส้น สามสิบสาม ตัดใหม่นะคะ สุวรรณสอนนะคะ เมื่อเราเลี้ยวเข้ามานะคะ ประมาณสักร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็เจอที่เราแล้วค่ะ
ลูกค้าท่านใดอยากนัดดูที่ นัดแหม่มล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ แหม่มขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ